หลังเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกโฉมประเทศไทยในทุกมิติ และเพื่อเป็นการตอบสนองทุกความต้องการของนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เตรียมเปิดตัวแนวคิดการท่องเที่ยวไทยในปี 2565 พลิกโฉมการท่องเที่ยวใหม่ ภายใต้การดูแลสุขภาพอนามัยและความปลอดภัย ลดความเสี่ยงโควิด -19 โดยประเมินว่าหลังจากนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะไม่เหมือนเดิม เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป เข้าสู่การท่องเที่ยวแบบ New Normal ธุรกิจต้องปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่ เน้นตลาดที่หลากหลาย ทั้งนักท่องเที่ยวจากยุโรป อเมริกา เอเชีย และอาเซียน นายธเนศ เพชรสุวรรณ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยว่าภาคธุรกิจต้องปรับตัวนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการให้บริการเพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมนักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจด้านดิจิทัลที่สามารถทำงานและท่องเที่ยวไปด้วยกันได้
สิ่งที่เรากำลังจะโฟกัสต่อไปในอนาคตภายหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยซึ่งถือว่าเป็น new chapter เป็นการพลิกโฉมเมืองไทยใหม่ กลุ่มที่เราสนใจมากก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เดินทางมากับเครื่องมือสื่อสารด้านสมาร์ทโฟน iPad โน้ตบุ๊ก กลุ่มนี้ให้ความสนใจในเรื่องของดิจิทัลมาก ผมคิดว่าประเทศไทยคงจะต้องปรับตัวในเรื่องนี้ กลุ่มนี้เขาจะให้ความสนใจทั้งในแง่ของการทำงาน และก็การท่องเที่ยว เขาพร้อมที่จะทำงานได้ทุกที่ ขณะเดียวกันก็เที่ยวได้ทุกที่นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆของไทย ไม่ว่าจะภูมิภาคไหนเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของสัญญาณ Wi-Fi เรื่องของความเสถียรของสัญญาณ Wi-Fi เหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะเป็นปัจจัยทางบวก
และจากการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่วันที่ 3 เมื่อวานนี้ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่พบปัญหาใหญ่
ก็ยังไม่พบปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ก็ยังมีการเร่งรัดในเรื่องของการตรวจ RT-PCR ซึ่งผมก็ได้เร่งรัดไปทางผู้เกี่ยวข้องจะต้องเร่งทำการออกผล RT-PCR ให้เร็ว เพราะว่ามาตรการเรากำหนดไว้ว่าจะให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย พักแค่1คืนเพื่อรอผล RT-PCR เพราะนั้นผล RT-PCR ก็จะต้องออกภายในเวลาที่กำหนด
สำหรับยอดรวมนักท่องเที่ยวตลอด 3 วันที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากกว่า 4,500 ราย โดย 5 อันดับแรกเดินทางจากญี่ปุ่น สิงคโปร์ เยอรมนี กาตาร์ และจีน อย่างไรก็ตามการเปิดกิจการและกิจกรรมต่างๆมากขึ้น ส่งผลให้คนในประเทศมีรายได้มากขึ้น ช่วยผ่อนคลายความเครียดลงได้ ประกอบกับการฉีดวัคซีนของรัฐบาลที่ครอบคลุมและทั่วถึงมากขึ้น นภศร แก้วคำ รายงาน